โอ
แต่ว่าเจาะเรีย้บร้อยแล้ว
ยนี่ช่างชัยนะครับ
เดี๋ยวจัดการดัดให้ไหม
นี่หนังกระติกพายิงหนูนะครับโอ
คู่กายบอกนี้
เดี๋ยวจัดการให้ไหมใส่ตัวไหนใส่บอกได้ไหมเรื่องนี่
้ย เจ้าของนะครับ
บอกนี่ครับบอกนี่ครับผมใส่บอก
บอกบอกไหนบอก
นี่คือเจ้าของช่างชัยนะครับพายิงหนูนะครับ
สวัสดีครับ
ตัวจริงตัวจริงนะครับนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี พอ เอฟ ซี นะครับ อ่ะวันนี้พันนี้กับคู่เก่าคู่เดิมเนี่ยคู่ คู่ใจนะครับ
ของบ้านนี้
หาคู่กายนะครับ
คู่ใจพาคู่กายคู่ใจของพันนี้นะ
มักแต่ลูกดอกบ้านนี้แหละอยู่เลยเลย
นี่
เนี่ย
กี่พัน
เนี่ยครับถอดถอดเบิ้งได้เลยครับถอดเบิ้งได้เลยครับ
บักหาลูกเลยเฮีย
เพีย
เมื่อคืนนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเดี๋ยวไปโชว์เลือดเพื่อนเห็นซ้ำโอ้ยใหม่ๆเลยนะนี่เมื่อคืน
โอ้สุดยอดเลยบางเนี่ยของแท้เลย โอ้ย
อ่ะนี่นะครับนี่เจ้าของนะครับ
นี่นะครับเบิ้งบาดแผลหลวนนะครับ
เจ้าของผลงานนะครับผายิงหนูช่างชัยนะครับนี่นะครับติดตามได้ในช่องยูทูบนะครับ
เปลี่ยนหัวลูกดอกเรียบร้อยนะครับ เบิ้งหัวลูกดอกเลยครับ
แม่นแม่นแม่น
นี่ท่านนี้เป็นกระใส่แต่ของผาช่างชัยนะครับผมก็มีโอกาสได้ใส่นะครับเอามามือนี้ก็มากันนะครับ แต่ว่าผมนั่นถนัดลูกเล็กนะครับ แต่ว่าการยิงได้ทั้งสองนะครับแต่พานนี้นี่ถนัดผาลูกไม้โดยตรงเลยนะครับ
ไม่
จะถนัดไปถนัดมันนะครับแต่
ยอดเลย
ยิ่งไกลนะครับรับประกันหายห่วงนะครับ
ผมกะ แต่ว่าประเภทยิงไกลๆนะครับประเภท
นี่บอกเดียวเนี่ย